สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูนำเสนอสองเมนูนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าเมนูรื้อตู้เย็นก็ได้ค่ะ เมนูแรกเราก็จะทำสุกี้น้ำนะคะ แล้วก็ใส่หมูที่หมักเอาไว้แล้วนะคะ หมูหมักก็มีซอส หอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ผงปรุงรส แล้วก็ไข่หมักเอาไว้นะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่นี่เลยค่ะ ใส่หมู ใส่ผัก ผักในตู้เย็นก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายๆ ทำให้ลูกชายกินตอนเที่ยงนะคะ ก็เริ่มน่าทานแล้วนะคะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็ใช้น้ำจิ้มสุกี้ขวดไปเลยจ้า สีสันเริ่มน่าทานขึ้นมาแล้วค่ะ เติมสีสันเข้าไปอีกหน่อยนึง นี่ค่ะ เราก็จะใส่วุ้นเส้นไปเลยค่ะ วุ้นเส้น เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูสุกี้น้ำ เราก็มาต่อเมนูที่สองกันเลยนะคะ เมนูนี้คุณยายบอกคุณยายทำกินตั้งแต่สมัยคุณยายเป็นเด็กเลยนะคะ เมนูนี้คือขนมจีนน้ำปลาร้าปลาป่นนะคะ อย่างแรกเราก็ต้องตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปต้มนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดเพื่อความหอมนิดนึง ค่ะ เราก็มาเริ่มทำเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ใส่ขนมจีน ใส่ขนมจีนไปเลย ใส่ขนมจีน แล้วก็ใส่ปลาป่น หรือภาษาโคราชจะเรียกว่าปลาผงนะคะ ปลานี่เราจะใช้ปลาฉลาด ปลาฉลาดนำไปลมควัน หรือไปย่างก่อนนะคะ แล้วก็เราก็นำมาตากแดด ตากแดดให้แห้ง แล้วเราก็มาตำนะคะ ใส่พริก แล้วแต่ความชอบนะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย ใส่ผงชูรสนิดนึง แล้วก็น้ำปลาร้าที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ เมนูนี้คุณยายบอกว่าคุณยายอ่ะจะกินแบบนี้นะคะ ตอนสมัยคุณยายเป็นเด็ก คุณยายเป็นคนโคราชนะคะ แกจะชอบกินแบบนี้อะค่ะ แล้วก็จะใส่ตะไคร้ ใส่หอมแดง ใส่ต้นหอมผักชี แล้วถ้าจะให้ครบสูตรจริงๆ ก็ต้องมีเม็ดใบเม็ดกระถิน เม็ดใบเม็ดกระถินนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่ นี่คือจะครบสูตรเลยนะคะ แต่ที่บ้านไม่มีค่ะ มีแค่นี้ก็ใส่ไปแค่นี้นะคะ แล้วก็คนคนคนให้มันเข้ากัน ลองชิมดูนะคะ รสชาติ รสชาติก็อร่อยนะคะ คือปกติแล้วจะเคยจะกินแต่ขนมจีนน้ำยากะทิ ขนมจีนน้ำยาป่า แต่ทีเนี้ยคุณยายบอกลองทำสูตรนี้กินแล้วจะติดใจ อืม รสชาติก็จริงๆด้วยค่ะ อร่อย แต่แม่ติ๊กเกอร์ขอเติมพริกลงไปหน่อยละกัน เพราะจะเป็นคนกินเผ็ด อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไม่คิดว่าสมัยก่อน สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นยาย เขาจะมีเมนูที่แบบอร่อยแบบนี้นะคะ ลองกินดูนะคะ ลองทำดูค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ นี่ค่ะหน้าตาเสร็จแล้วนะคะ